บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เจ้าสำนักมังกรเสือ งานต่อสู้ครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในฐานะที่เป็นหนึ่งในตระกูลอันดับต้นๆของเจียงผิงถ้าไม่มีผู้แข็งแกร่งที่สามารถเอาออกมาโชว์ได้ พวกเขาอาจจะกลายเป็นตัวตลกของเจียงผิงและหนานหยาง คุณหยางสวัสดีผู้นำทั้งหลายขอโทษที่มาสายแล้วครับ หลังจากนั้นกวนเจิ้งซานก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน ทันใดนั้นร่างหลายสิบคนรวมตัวกันรอบๆหยางเฉินและหลายๆคนมองไปทุกคนก็มีสีหน้าตกใจ ไม่ว่าจะเป็นฮันเซี่ยวเทียนหรือเฉิงซิงไห่และกวนเจิ้งซานพวกเขาล้วนเป็นผู้นำตระกูลชั้นนำที่โด่งดังของเจียงผิง ผู้ที่สามารถเข้าร่วมงานต่อสู้ในวันนี้ได้ มีแต่รวยหรือสูงส่งและพวกเขารู้จักพวกหัวโจกของเจียงผิงตามธรรมชาติ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจคือคนใหญ่โตจำนวนมากปรากฏขึ้นทีละคน และพวกเขาทั้งหมดล้อมรอบชายหนุ่มเพียงคนเดียว ชายหนุ่มคนนั้นคือใครกันแน่ กลับถูกล้อมด้วยผู้นำของเจียงผิงมากมายขนาดนั้น นั่นสิตระกูลฮันตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดอันดับหนึ่งในเจียงผิงตระกูลเฉินตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดอันดับสองและตระกูลกวนที่ร่ำรวยที่สุดอันดับสามผู้นำของพวกเขาทั้งหมดอยู่ที่นั่น ประเด็นคือคนใหญ่โตเหล่านี้ดูเหมือนจะให้เกียรติชายหนุ่มคนนั้นมาก ทุกคนพูดคุยกันมากมายและทุกคนก็แสดงความสนใจอย่างมากสำหรับชายหนุ่มที่ถูกผู้นำล้อมหลายคน พวกคุณนี่มันโง่จริงๆตอนนี้ทั้งเจียงผิงคนหนุ่มสาวที่สามารถได้รับการปฏิบัติอย่างสุภาพจากผู้นำเหล่านี้ นอกจากราชาเจียงผิงแล้วจะมีใครอีก อะไรนะ ชายหนุ่มคนนั้นคือราชาเจียงผิง อายุน้อยขนาดนั้นเชียว สมกับเป็นราชาเจียงผิงชุดที่เรียบง่ายนั้นมีสไตล์ของปรมาจารย์จริงๆ มีคนเดาตัวตนของหยางเฉินออกและเมื่อกี้หลัวหยวนหยวนยังดูหมิ่นเพราะชุดเรียบง่ายของหยางเฉินอยู่เลย ในเวลานี้กลับมีคนคิดว่าชุดเรียบง่ายของเขาเหมือนปรมาจารย์ นี่ก็คือความจริงเวลาที่คุณลำบากพูดมีเหตุผลแค่ไหนก็แค่ผายลม แต่เมื่อคุณดีเลิศสิ่งที่แสดงออกมาก็คือหลักการของชีวิตทั้งนั้น นอกจากตระกูลฮานและตระกูลเฉินแล้ว ยังมีตระกูลกวนตามด้วยตระกูลซูและตระกูลเฟิงและตระกูลของเจียงผิงคนอื่นๆทีละคนล้อมรอบหยางเฉิน คุณหยางเอิกกระเริกจริงๆเลยนะ ในขณะนี้เสียงที่ประชดประชันเล็กน้อยก็ดังขึ้นจากด้านข้าง ทุกคนที่อยู่รอบๆหยางเฉินมองตามทางของเสียงทีละคน ไฮโซอันดับหนึ่งของหนานหยางตระกูลจูมาถึงแล้ว มีคนจำจูกวางจื้อได้และอุทานออกมา ข้างหลังจูกวางจื้อตามด้วยชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมสีเทาเข้ม ดวงตาที่สงบของเขาก็ตกลงบนตัวหยางเฉิน เห็นได้ชัดว่ามีความรู้สึกถึงราชาสงครามที่แข็งแกร่งในสายตาของเขา การรับรู้ของหยางเฉินอ่อนไหวมาก และเขาก็สังเกตเห็นเสื้อคลุมสีเทาวัยกลางคนทันที วันนั้นที่บ้านตระกูลจูในหนานหยางเคยเห็นชายวัยกลางคนสวมชุดลัทธิเต๋าชุดเดียวกัน ซึ่งดูเหมือนจะถูกเรียกว่าปรมาจารย์หง รังสีบนตัวของผู้แข็งแกร่งเสื้อคลุมสีเทา นี่แข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์หงอย่างเห็นได้ชัด แต่แล้วมันจะเป็นอะไรกัน มองไปทั้งจิ่วโจวคนที่สามารถทำให้หยางเฉินกลัวยังไม่เกิดเลย ฮันเซียวเทียนและคนอื่นๆก็เห็นผู้แข็งแกร่งที่สวมชุดสีเทาด้วย สีหน้าของพวกเขาดูจริงจัง ฮึบ ฮันเซียวเทียนหัวเราะเยาะ ผู้นำจู ความเอิกกระเริกของคุณใหญ่กว่าคุณหยางมาก แต่ไม่รู้ว่างานต่อสู้ในวันนี้ผู้นำจูจะหัวเราะเยาะได้นานแค่ไหน ฮ่าฮ่า จูกวางจื้อหัวเราะดังๆและพูดอย่างภาคภูมิใจว่า เกรงว่าจะทำให้ผู้นำฮันผิดหวัง หัวเราะจนถึงสุดท้าย ต้องเป็นตระกูลจูของเราแน่นอน ดูเหมือนนะว่าผู้นำจูจะลืมไปว่าที่บ้านตระกูลจูในวันนั้นคุณหยางเพียงคนเดียวทำให้คนรวยและมีอำนาจของหนานหยางไม่กล้าออกมาท้าทายเลยสักคน เฉินซิงไห่พูดอย่างประชดประชันว่า ด้วยภูมิหลังเช่นนี้ ก็กล้าอวดดีต่อหน้าคุณหยาง ก็แค่พวกต่ำต้อยเท่านั้นแหละ สีหน้าของจูกวางจื้อเลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ไม่นานสีหน้าของเขาก็กลับมาเป็นปกติ และเขาก็พูดอย่างเย่อหยิ่งว่า เกรงว่าพวกคุณจะยังไม่รู้ว่าครั้งนี้ฉันเชิญใครมาออกรบ นี่คือหัวหน้าสำนักของสำนักมังกรเสือแห่งภูเขาห้าธาตุ พวกคุณคิดว่าหัวหน้าสำนักออกรบ แค่เจียงผิงพวกคุณจะว่ายังไงอีกล่ะ จูกวางจื้อพูดด้วยรอยยิ้มโดยไม่สนใจที่จะเปิดเผยตัวตนของหัวหน้าสำนักมังกร อะไรนะ หัวหน้าสำนักของสำนักมังกรเสืองั้นเหรอ โอ้พระเจ้า หัวหน้าสำนักเป็นผู้แข็งแกร่งที่เหมือนพระเจ้า ตระกูลจูกลับสามารถเชิญเขาออกรบได้ ตำนานกล่าวว่าความแข็งแกร่งของหัวหน้าสำนักนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง แม้แต่คนใหญ่ชั้นนำบางคนในเยนตู ก็ไปสำนักมังกรเสือด้วยตนเองเพื่อขอให้หัวหน้าสำนักออกรบแต่ก็ล้มเหลวตระกูลจูทำสำเร็จได้อย่างไรกัน คราวนี้มีหัวหน้าสำนักมังกรเสือต่อสู้ด้วย ในเจียงผิงจะมีใครสามารถเอาชนะได้ แม้แต่ผู้แข็งแกร่งในสมาคมบูโดก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้เลยสินะ หลังจากรู้ตัวตนของหัวหน้าสำนักมังกรเสือแล้ว ทุกคนรอบข้างต่างก็ตกตะลึง ในด้านของเจียงผิงบรรดาผู้นำของตระกูลผู้มั่งคั่ง สีหน้าก็ดูจริงจังอย่างมากและเหล่าผู้แข็งแกร่งที่พวกเขาเชิญให้มาท้าทาย ทุกคนต่างมองไปที่หัวหน้าสำนักมังกรด้วยท่าทางหวาดกลัว ผู้แข็งแกร่งระดับนี้พวกเขาไม่มีทางจะชนะได้เลย ซีด ผู้นำเฝิงขอโทษจริงๆพอดีผมปวดท้องกระทันหันเกรงว่าจะไม่สามารถต่อสู้เพื่อตระกูลเฝิงได้ ผมต้องไปโรงพยาบาลก่อน ในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งซึ่งได้รับเชิญจากตระกูลเฝิงก็กุมท้องด้วยท่าทางเจ็บปวดหันหลังเดินจากไป ผู้แข็งแกร่งที่เพิ่งบอกว่าปวดท้องหลังจากแกล้งเดินออกไปไม่กี่ก้าวก็รีบวิ่งออกไปเขาดูเหมือนคนปวดท้องที่จะไปโรงพยาบาลซะที่ไหน ทุกคนตกตะลึงและสีหน้าของทุกคนในตระกูลเฝิงก็ดูแย่มากสุดๆผู้นำสู่ขอโทษเป็นอย่างยิ่งจู่ๆผมก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้จะต้องไปประชุมผู้ปกครองที่โรงเรียน ผมไม่สามารถสู้ให้ตระกูลซูได้แล้ว จะไม่ทันเวลาแล้วผมต้องรีบไปโรงเรียนโดยเร็วที่สุด ผู้นำกวนผมเพิ่งได้รับข่าวว่าแม่ยายจะคลอดลูกแล้วตอนนี้ผมต้องไปโรงพยาบาลขอโทษจริงๆ ผู้นำเฉินจู่ๆผมก็นึกได้ว่าลูกสาวกลับมาวันนี้และให้ผมไปรับเธอที่สนามบินผมต้องรีบไปแล้วขอโทษจริงๆหลังจากที่ตัวตนของหัวหน้าสำนักมังกรเสือถูกเปิดเผย ฝ่ายเจียงผิงผู้แข็งแกร่งหลายสิบคนที่ถูกเชิญโดยคนรวย ก็มีเหตุผลที่ต้องจากไปโดยไม่คาดคิด ฮ่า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  บรรดาทางของคนรวยหนานหยางก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งออกมา สีหน้าของจูกวางจื้อได้ใจมากและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ผู้นำฮาน เจียงผิงของพวกคุณดูเหมือนจะมีคนไม่กี่คนที่สามารถสู้ได้แล้ว ดังนั้นเจียงผิงยอมแพ้ฉันโดยตรงเลยเถอะ ฮ่าฮ่า ทุกคนหัวเราะรวมทั้งบางคนจากเจียงผิง ขนาดหยางเฉินยังตกตะลึงเล็กน้อย ข้างๆจูกวางจื้อหัวหน้าสำนักมังกรเสือในชุดลัทธิเต่านั้นเก่งจริงๆเหรอ ในบรรดาตระกูลคนรวยที่มีอยู่ยกเว้นผู้แข็งแกร่งที่ได้รับเชิญจากตระกูลฮาน ผู้แข็งแกร่งที่ได้รับเชิญจากตระกูลอื่นๆทั้งหมดจากไปด้วยเหตุผล นี่ถือว่าเป็นการตบหน้าตระกูลของเจียงผิงอย่างแรง เพียงแค่ชื่อก็ทำให้ผู้แข็งแกร่งจำนวนมากที่ตั้งใจจะเข้าร่วมในงานต่อสู้กลัวจนถอยไป งานต่อสู้ในวันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณแต่อยู่ที่คุณภาพ ฮันเซียวเทียนพูดอย่างเย็นชา รอให้ผู้แข็งแกร่งของตระกูลจูของคุณ ชนะผู้แข็งแกร่งของสมาคมบูโดให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาอวดดีกับพวกเรา รอดูก็แล้วกัน จูกวางจื้อยิ้มเยาะเย้ยและพาผู้คนจากหนานหยางเข้าไปในงานโดยตรง เราเข้าไปกันเถอะ หยางเฉินพูดเบาๆ และแล้วฮันเซียวเทียนและคนอื่นๆก็เดินตามหยางเฉินเข้าไปในงาน บทที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ใครคือราชาเจียงผิงกันแน่ คนของตระกูลคนรวยแต่ละตระกูลในเจียงผิงก็มาแล้ว ผู้นำฮานฮานเซียวเทียนก็มาด้วยตัวเอง แล้วก็ผู้นำเฉินเฉินซิงไห่ก็มางานต่อสู้ด้วยตัวเอง อดีตผู้นำตระกูลกวนกวนเจิ้งซานก็มาด้วย โอ้พระเจ้า งานต่อสู้ในวันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคนใหญ่โตมากมายขนาดนี้ถึงมางานเอง ทันทีที่หยางเฉินและคนอื่นๆเข้าไปในงานผู้คนนับไม่ถ้วนก็ส่งเสียงอุทานออกมา คนที่รู้ถึงความตั้งใจที่แท้จริงของสมาคมบูโดที่จัดงานต่อสู้ครั้งนี้คือคนที่ร่ำรวยอย่างแท้จริง และยังมีคนที่มีอำนาจบางคนอีกด้วย คนส่วนใหญ่ในงานไม่รู้ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นเมื่อเห็นคนใหญ่โตอย่างฮันเซียวเทียนปรากฏตัว คนในงานก็ตกใจ ในฝูงชนมีชายหนึ่งหญิงสองคนกำลังมองไปยังทางเดิน วี ไอ พี อย่างตื่นเต้น สามคนนี้ไม่ใช่คนอื่นที่ไหนก็คือหวังหยงที่เคยเจอกับหยางเฉินนอกงาน กับแฟนสาวของเขาหลัวหยวนหยวนและสุลี่ผู้หญิงที่แต่งหน้าจัด งานต่อสู้ในวันนี้ไม่ได้มาเปล่าๆจริงๆมีคนที่ใหญ่โตและทรงพลังอยู่มากมาย นั่นสิผู้นำตระกูลฮานร่ำรวยอันดับหนึ่งในเจียงผิงฮานเซียวเทียนก็มา ผู้นำตระกูลจูร่ำรวยอันดับหนึ่งในหนานหยางจูกวางจื้อก็มาด้วย แต่ว่าชายหนุ่มที่ถูกห้อมล้อมด้วยผู้นำตระกูลใหญ่ที่มั่งคั่งของเจียงผิงคือใครกัน หลัวหยวนหยวนกับสุลี่พูดอย่างตื่นเต้น ดวงตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความตกใจ เพียงแต่ว่าที่นั่งของพวกเธออยู่ตรงกลางสุด ไกลจากทางเดิน วี ไอ พี มากเกินไปพวกเธอมองเห็นได้เพียงคร่าวๆแต่ไม่เห็นใบหน้าของคนเหล่านั้นเลย ไม่เพียงแต่พวกเธอเท่านั้นแต่ยังมีผู้คนจำนวนมากที่มองเห็นได้ไม่ชัดเจน ฉันได้ยินมาจากพ่อของฉันว่าครั้งนี้ราชาเจียงผิงก็จะมาด้วย ชายหนุ่มคนนั้นจะต้องเป็นราชาเจียงผิงแน่นอน ดวงตาของหลัวหยวนหยวนเต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ สุลี่มองดูชายหนุ่มด้วยความชื่นชม เต็มไปด้วยความชื่นชอบและพูดอย่างตื่นเต้นว่า หยวนหยวน เธอต้องช่วยฉันต้องเจอกับราชาเจียงผิงให้ได้ ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากแต่งงานกับเขาจริงๆ อย่าฝันกลางวันเลยราชาเจียงผิงคือใคร เขาเป็นราชาของทั้งเจียงผิงที่สำคัญยังหนุ่มมากคิดว่าผู้หญิงที่อยากจะแต่งงานกับเขาคงจะล้อมเจียงผิงได้หนึ่งรอบเลยมั้ง หลัวหยวนหยวนค่อนข้างรู้ตัวเองดี ผู้ชายคนนี้จะมองมาที่เราได้อย่างไร หยวนหยวนอย่าพูดคำที่ทำให้ท้อใจอย่างนั้นสิ ขอแค่ฉันสามารถเข้าใกล้ราชาเจียงผิงได้ ฉันจะทำให้เขาตกหลุมรักฉันได้อย่างแน่นอน ผู้ชายแบบนี้ถึงจะถูกเขาเอาฉันฟรีๆฉันก็เต็มใจนะยะ ไม่ได้การแล้ว สงสัยฉันตกหลุมรักเขาอย่างช่วยไม่ได้แล้ว ในชีวิตนี้ฉันจะแต่งกับเขาเท่านั้น บนหน้าที่แต่งหน้าจัดของเธอเต็มไปด้วยความรัก ทว่า ราชาเจียงผิงคือหยางเฉินนี่หว่า จังหวะที่ผู้หญิงสองคนกำลังมีอารมณ์รัก ทันใดนั้นก็มีเสียงตกใจดังขึ้นรอบตัวพวกเธอ ดวงตาของหลัวหยวนหยวนและสุลี่ต่างก็จับจ้องไปที่หวางหยง หวางหยงนายกำลังพูดไร้สาระอะไร สุลี่ไม่พอใจทันที ราชาเจียงผิงคือใคร ไม่ใช่ไอ้ยาจกนั่นที่จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ ฉันพูดความจริงพวกเธอดูเสื้อผ้าที่ราชาเจียงผิงใส่สิ เหมือนกับของหยางเพื่อนของฉันเป๊ะ รูปร่างก็เหมือนกัน หวังหยงอธิบายอย่างตื่นเต้น แม้ว่าเขาจะมองเห็นหน้าหยางเฉินไม่ชัด แต่กลับจำเสื้อผ้าที่หยางเฉินใส่ได้ หุบปาก หลัวหยวนหยวนพูดอย่างโมโห แกมันไอ้สวะ ถ้ากล้าพูดไร้สาระอีกก็ออกไปเลย ราชาเจียงผิงมีสถานะแบบไหน นายถึงกล้าลบหลู่ได้ หลัวหยวนหยวนหน้าบึ้งมากและเธอก็ตบหน้าหวังหยงทันที หวังหยงปิดหน้าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความอัปยศ แต่เมื่อคิดถึงน้องสาวของเขาเขาก็ต้องทนกับผู้หญิงเลวคนนี้ต่อไป สุลี่จ้องหวังหยงอย่างดุร้ายและพูดประชดประชันว่า ขยะก็คือขยะ เพื่อนที่รู้จักก็เป็นยาจกอีกด้วย ถ้าไม่ใช่ว่านายยังเป็นประโยชน์กับหยวนหยวน คำพูดของนายก็เพียงพอแล้วที่หยวนหยวนจะเตะนายออกไป เห็นได้ชัดว่าหลัวหยวนหยวนก็เห็นด้วยกับคำพูดของเพื่อนสาว และพูดอย่างเย็นชา ถ้านายอยากรักษาน้องสาวของนาย ก็เชื่อฟังฉันซะอย่าหาเรื่องให้ตัวเองเลย หวังหยงโกรธจนตัวสั่นแต่เมื่อเขาคิดถึงน้องสาวของเขา มือที่กำแน่นก็ค่อยๆคลายออก หวังหยง ในขณะนั้นเองเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นข้างหลังเขา หวังหยงหันหน้าอย่างแรงก็เห็นหยางเฉินมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้ม หลัวหยวนหยวนกับสุลี่ก็หันหน้าไปพร้อมๆกันเมื่อพวกเธอเห็นหยางเฉินหัวใจของสองสาวก็สั่นเทาอย่างอดไม่ได้ เพราะชุดและรูปร่างของหยางเฉินเหมือนกับราชาเจียงผิงที่พวกเธอมองเห็นจากระยะไกล หยางเฉินนายคือราชาเจียงผิงใช่ไหม จู่ๆหวังหยงก็ถามเสียงดังด้วยความตื่นเต้น เมื่อได้ยินคำพูดของหวังหยงหยางเฉินก็ยิ้มและไม่ได้ตั้งใจจะซ่อน จุดประสงค์ขององค์การมาวันนี้คือเพื่อแข่งขันถ้าเขาอยากครอบครองเจียงผิงและหนานหยาง เขาต้องสู้ แม้จะไม่ยอมรับในตอนนี้แต่พอขึ้นเวทีต่อสู้หวังหยงก็ต้องรู้อยู่ดี หวังหยงนายกำลังเล่นตลกอะไรอยู่ ในตอนที่หยางเฉินกำลังจะสารภาพเสียงของหลัวหยวนหยวนก็ดังขึ้น ใช่อย่ามาดูถูกไอดอลของฉันราชาเจียงผิงคือใคร เขาเป็นราชาของเจียงผิงเขาจะเป็นเพื่อนของนายได้ยังไง สุลี่ไม่ปิดบังความดูถูกต่อหวังหยงเลยสักนิด และพูดด้วยการเยาะเย้ย ในเวลาเดียวกันในดวงตายังมีความเคืองเล็กน้อย ราวกับว่าเป็นเพราะหวังหยงเปรียบเทียบหยางเฉินกับราชาเจียงผิง ซึ่งเป็นการดูถูกราชาเจียงผิงชัดๆ สีหน้าของหวังหยงไม่พอใจเล็กน้อย เขารู้จักตัวตนของหยางเฉินเป็นอย่างดี เป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวและแม่ก็ป่วยอยู่ ตอนที่อยู่ในโรงเรียนหยางเฉินมักจะไม่ไปกินข้าวที่โรงอาหาร ต่อมาเขาบังเอิญพบว่าหยางเฉินจะได้หมั่นโถหนึ่งลูกกินในตอนเที่ยงทุกวัน และเป็นเพราะเหตุที่เขามีความเห็นอกเห็นใจต่อหยางเฉินเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย และจงใจเข้าหาหยางเฉินและเสนอความช่วยเหลือ นับๆแล้วก็เพียงช่วงสั้นๆประมาณ เจ็ดแปด ปีเท่านั้นชายหนุ่มที่กินแต่หมั่นโถเป็นอาหารกลางวันเท่านั้น แม้ว่าเขาจะสามารถเข้างานต่อสู้ได้ แล้วจะเป็นราชาเจียงผิงได้อย่างไร คิดถึงนี้หวังหยงก็ยิ้มอย่างขมขื่น เมื่อกี้ฉันเกือบจำนายเป็นราชาเจียงผิงซะแล้ว จากนั้นหยางเฉินยิ้มและไม่อธิบายต่อและนั่งกับหวังหยง งานต่อสู้ในวันนี้ได้แบ่งสนามกีฬาเมืองเอกเจียงผิงออกเป็นที่นั่งชั้นสามบนกลางและล่างโดยที่นั่งชั้นบนคือแถวหน้าที่นั่งชั้นกลางคือแถวกลางและที่นั่งระดับล่างคือแถวสุดท้าย หมายเลขที่นั่งที่ไม่แบ่งแยกก็คือหวังหยงและคนอื่นๆอยู่ที่นั่งแถวกลางและพวกเขาสามารถหาที่นั่งที่ใดก็ได้ในแถวกลาง ในใจกลางโรงยิมมีสนามแข่งขันเล็กๆรอบๆเวทีแบ่งออกเป็นสามส่วนหลัก ตระกูลใหญ่ชั้นนำในเมืองหนานหยาง ตระกูลใหญ่อันดับต้นๆในเมืองเจียงผิงและสมาคมบูโดนั่งอยู่ในแถวต่างๆ ในฐานะราชาเจียงผิงหยางเฉินนั้นอยู่ใกล้เวทีมากที่สุดโดยธรรมชาติ ตำแหน่งตรงกลางในทางของเจียงผิง แต่ในเวลานี้เขากลับมานั่งตามหวังหยง และนั่งในที่นั่งชั้นสองตรงกลาง ถ้าไม่ได้อยู่ตรงกลางของสถานที่ ฉากบนจอใหญ่ก็จะถูกถ่ายทอดสดกับฉากในเวทีณตำแหน่งนี้มันมองไม่เห็นอะไรเลย หยางเฉินดูเหมือนว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานายคงจะใช้ชีวิตอยู่สบายดีนะถึงสามารถเข้าร่วมงานต่อสู้นี้ได้ หวังหยงกลัวว่าจะมีการขัดแย้งกันระหว่างหยางเฉินกับหลัวหยวนหยวน เลยจงใจเปลี่ยนเรื่อง หยางเฉินยิ้ม ก็ยังใช้ได้เพื่อน เหอะเหอะ สุลี่ยิ้มอย่างดูถูก หวังหยงเกรงว่านายจะเข้าใจผิดเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ว่าสามารถเข้าร่วมงานต่อสู้นี้ได้ ก็ถือว่ามีความสามารถอะไรหรอกนะ